สวัสดีหญิงหญิง ลุกขึ้นมาก็หิวส้มซะแล้วบัดนี้มาหาล้างถ้วยล้างบ่วง ที่เฮากินข้าวกินน้ำมื้อเช้าเรียบร้อยแล้วเฮาก็ทำความสะอาดบ้านกวาดบ้าน ถูบ้าน เก็บกวาดบ้านไปเลยสิจ๊ะ เวียกเรือนเวียกซานจั่งซี้เห็นว่าข้อยกินเหล้าเมายาข้อยก็รู้จักเฮ็ดอยู่เด้อ หรือว่าข้อยเฮ็ดเป็นบางคราวบางเทื่อวะ เฮ้ยบ่ดอก เห็นว่าข้อยก็เฮ็ดเป็นอยู่ดอก เรียบร้อยแล้วเราก็มากรอกน้ำเข้าตู้เย็นทำความสะอาดตู้เย็นจ้า เช็ดเตียงเช็ดโต๊ะ เตรียม ยามมื้อแลงมาพอได้นั่งกินข้าว อย่าสิคิดว่านั่งกินแต่เหล้าเด้อ ผู้ชายเราก็มาลับมีดเด้อจ้า ลับมีดไว้หน้าที่ของเพิ่น เพื่อจะได้ไปกรีดยางมื้ออื่นเช้านี่ ลูกชายหล้าก็ร้องเรียกร้องความสนใจอยากให้ไปเล่นนำแรงเดะ เพิ่นคิดฮอด เจ้าไปไสมาแม่คือบ่มาหยอกข้อยแหน่เพิ่นว่า <laughs> คุณชายเฟอร์รารี่น้อย ลูกชายโทนลูกชายหล้า ในความติ๊งต๊องบ๊องแบ๊งของนางนะคะ ขี้อ้อน มักให้เล่นมักให้หยอกนำ ไผล่ะสิไปดูหยอกถ้าเฮ็ดเวียกก็เมื่อยพอแรงแล้วเนาะหญิง เธอว่าบ่ หลังจากที่เราคิดว่าอยากจะไปกินตำบักเม่า เฮาก็มาฮอดเถียงไร่เถียงนาฮอดตะกร้าแล้ว เพิ่นก็ดำไร่ดำนาหลกกล้านะคะ แต่ว่าข้อยน่ะบ่
มาเด้อพี่น้องมากินตำบักเม่า
นั่งกินบักเม่า ให้กำลังใจเพิ่น ฮือ